ปราสาทตาเมือนธม ตอนที่หนึ่งเสียงลมบนช่องเขากับตำนานที่ไม่เคยหลับ เคยไหมครับ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แล้วใจมันเหมือนถูกปลุกให้หันกลับไปมองอดีต เสียงแบบนี้แหละที่ผมได้ยินตอนเดินอยู่บนช่องเขาตาเมือนชายแดนไทยกัมพูชา ตรงที่ไม่มีใครอยากอยู่ แต่กลับมีศิลาก้อนโตตั้งเรียงเป็นปราสาทขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กลางป่าเหมือนรอให้ใครสักคนมาฟังเรื่องของมัน คนแถวนั้นเรียกกันว่า ปราสาทตาเมือนธม ชื่อฟังดูธรรมดา แต่เขาลือกันว่ามีคำสาปฝังอยู่กับก้อนหินทุกก้อน ผมไม่ได้พามาประจนภัยแบบหนังผีนะครับ แค่อยากเล่าเรื่องของที่นี่ให้คุณฟังเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง เรื่องราวของปราสาทที่อยู่ห่างไกลผู้คน แต่มีคนมาเฝ้าตลอดเวลา บางคืนมีคนเห็นดวงไฟลอยกลางหมอก บางวันได้ยินเสียงสวดมนต์ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในปราสาท บางครั้งคนที่ลองลบหลู่ก็ไม่ได้กลับลงมาจากเขานี้ แต่ถ้าคุณไม่กลัวแล้วคุณพร้อมจะฟัง ผมจะพาคุณย้อนกลับไปดูว่า ปราสาทแห่งนี้มันสร้างขึ้นทำไม ใครเป็นคนสร้างและตาเมือนคือใคร ตอนที่สอง ตำนานตาเมือนคือใคร ชื่อปราสาทที่ไม่มีในแผนที่ เฮ้ย ชื่อตาเมือนฟังดูเหมือนชื่อคนใช่ไหมครับ เหมือนตาเฒ่าขายหมากหรือคนเลี้ยงไก่ท้ายหมู่บ้าน แต่เชื่อไหมครับ ชื่อตาเมือนไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยว่า แกคือใคร และที่โหดกว่านั้น ชื่อของแกไม่มีในแผนที่ แต่กลับฝังแน่นในความเชื่อของคนทั้งหมู่บ้าน ทั้งอำเภอ ทั้งสองประเทศ บางคนเชื่อว่าตาเมือนคือพราหมณ์เฒ่าเฝ้าศิวลึง บางคนบอกว่าเมือนในภาษาเขมรแปลว่าไก่ แต่บางความเชื่อก็บอกว่ามาจากคำว่าตาน้ำมนต์สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งที่นี่ก็มีจริงๆ คนอีสานใต้มักจะเรียกเจ้าที่ว่าตา ตาเมือนจึงอาจหมายถึงดวงวิญญาณผู้เฝ้าปราสาทมากกว่าจะเป็นชื่อของใครสักคน ตอนที่สาม ศิวลึงผุดจากพื้นหิน พลังแห่งองค์เทพหรือของจริงจากธรรมชาติ ศิวลึง ใช่ครับ ฟังชื่อแล้วคนไทยชอบแอบขำ แต่สำหรับพราหมณ์โบราณมันคือสัญลักษณ์ของพระศิวะ เทพแห่งการสร้างและการทำลาย และที่ปราสาทตาเมือนธม ศิวลึงไม่ได้ถูกแกะ ไม่ได้ถูกวาง แต่มันผุดขึ้นจากพื้นหินจริงๆ หินแท่งนี้ฝังแน่น ไม่มีใครเคยเคลื่อนย้ายได้ แม้แต่รถแบ็คโฮก็ยังยกไม่ขึ้น ผู้เฒ่าเรียกมันว่าลึงผีดุ บางคนฝันเห็นพราหมณ์เฒ่ามาราดน้ำมนต์กลางดึก มันไม่ใช่หินธรรมดา แต่มันคือหัวใจของปราสาท เป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธาและของคำสาป ตอนที่สี่ คำสาปพันปีในจารึก ถ้าใครขโมยหายนะจะเกิด ที่นี่มีจารึกจริงๆนะครับ เขียนไว้ชัดเจนว่า ใครทำลายฐานของพระศิวะ จงตกนรกชั่วกับชั่วการ ตราบที่พระพรหมยังมีสี่พัด และมันเคยเกิดขึ้นจริงนะครับ มีคนขโมยทับหลังไป แล้วต้องเอาคืนเพราะเจอเหตุการณ์แปลกๆ ฝันร้ายซ้ำๆ เห็นเงาชายแก่ในฝันทุกคืน ไม่มีใครบอกได้ว่าจริงไหม แต่คนที่ศรัทธา เขาไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังให้ศิวลึง ตอนที่ห้า ดวงไฟลอยกลางคืนกับเสียงปริศนากลางปราสาท คืนเดือนดับชายสามคนขึ้นไปลองของบนปราสาท กลางคืนมีเสียงสวดวันเบาๆดังออกมาจากในปราสาท โอมนะมะศิวายะ ไม่มีพระ ไม่มีคนแก่ ไม่มีใคร แต่เสียงชัดมาก จากนั้นมีดวงไฟสีฟ้าลอยวนเหนือหลังคาปราสาท แล้วหายไป เช้าวันต่อมามีแค่สองคนกลับลงมา อีกคนนั่งเมออยู่กลางลาน ไม่พูดไม่กินไม่ลุก บางคนบอกว่าเป็นอุปทาน บางคนบอกว่าเจอดี และคุณล่ะครับ อยากลองขึ้นไปตอนดึกไหมครับ ตอนที่หก ไทยเขมร ใครเป็นเจ้าของ หรือเทพเจ้าไม่เคยแบ่งพรมแดน บางคนบอกว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย บางคนบอกเป็นของกัมพูชา แต่ในมุมของเทพเจ้า ท่านไม่ได้มีสัญชาติ และศรัทธาไม่เคยมีพรมแดน ผมเคยเห็นพระไทยกับพระเขมรสวดมนต์ร่วมกันที่นี่ แม่ค้ากัมพูชาจุดธูปขอพร เด็กไทยไหว้ศิวลึงด้วยใจ เส้นเขตแดนอาจมีบนแผนที่ แต่เส้นที่แบ่งความศรัทธาไม่มีเลยครับ ตอนที่เจ็ด ปราสาทที่คำสาปยังไม่หมดอายุ และคุณล่ะครับ เชื่อหรือไม่ คำสาปอาจไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่อาจเป็นแค่ผลจากความไม่เคารพ ทุกครั้งที่คุณเข้าใกล้อะไรที่เก่าแก่กว่า คุณเคยก้มหัวให้มันหรือยัง ที่นี่ไม่ใช่เพียงโบราณสถาน แต่มันคือบทเรียนศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นคน แล้วคุณล่ะครับ เชื่อว่าคำสาปยังไม่หมดฤทธิ์ไหม หรือจริงๆแล้ว มันเพิ่งจะเริ่มทำงานในใจของเรา
คลิปจบแต่เรื่องราวยังไม่จบนะครับ ติดตาม NAWATWITHI by เด็กวัดผมแจ็คกี้ แล้วคุณจะมองวัดและวิถีชีวิตรอบตัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อให้กับคนที่คุณรักนะครับ